สวยรวยสปอร์ต ซุปตาสาวควักพันล้านแจกโบนัสพนักงานน่าอิจฉาสุดๆ ซุปเปอร์สตาร์สาวเทเลอร์ สวิฟต์กลับมาทัวร์คอนเสิร์ตอีกครั้ง หลังห่างหายจากแฟนๆ ไปนานเกือบ 5 ปีกับคอนเสิร์ต Taylor Swift The Eras Tour ซึ่งในโซนเอเชียจะขึ้นเพียง2ประเทศเท่านั้นได้แก่ญี่ปุ่นและสิงคโปร์ ล่าสุดสื่อ People รายงานว่าเทเลอร์จะให้โบนัสพิเศษกับทีมงานทุกคนที่มีส่วนกับคอนเสิร์ต Eras Tour เพื่อฉลองทัวร์แถบอเมริกาที่กำลังจะจบลง แจกทุกคนไม่ว่าจะเป็นทีมแดนเซอร์ทีมเทคนิคหรือทีมจัดเลี้ยงรวมๆแล้วแจกไม่น้อยกว่า 55 ล้านเหรียญ ประมาณ 1.8 พันล้านบาท มีรายงานว่าเธอให้โบนัส 100,000 ดอลลาร์ 3.4 ล้านบาท กับคนขับรถบรรทุกทุกคนอีกด้วย เรียกได้ว่าสวยเก่งรวยใจสปอร์ตแบบนี้ใครๆก็อยากจะร่วมงานด้วยกันทั้งนั้น